โอเค ก็สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor นะครับ เช้านี้เสียงดังนิดนึงนะครับที่มา Morning Talk ตรงนี้เนาะเอ่อจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตื่นสายแล้วนะครับ ที่บอกว่าสายเนี่ยคือแปดโมงแปดโมงนะครับเกือบเก้าโมงนะครับตอนนี้ประมาณแปดโมงสี่สิบได้นะก็คือตื่นสายนะนะวันนี้ เออเราก็เลยเห็นว่าแบบอยากมาเดินออกกำลังกายนิดหน่อยนะวันนี้นะครับก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นก็จัดนิดนึง ส่วนเสียงรบกวนอะไรที่เกิดขึ้นก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับโอเคมาว่าถึง Morning Talk ในเช้านี้ดีกว่าว่าหัวข้อที่วันนี้ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันมันคืออะไรกันนะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะกับผู้ที่ประสบเหตุ นะหรืออาจจะเสียชีวิต นะครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวล่าสุดก่อนก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆเท่าที่รู้ก็คือชาวไทยเลยแหละไม่ใช่แค่กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ประสบภัยหรือใดๆนะครับก็ ขอให้ปลอดภัยแล้วกันเนาะเออทั้งในแง่ทรัพย์สินแล้วก็ชีวิต ที่สำคัญที่สุดคือชีวิตคือสิ่งที่ คุณต้องรักษาเอาไว้ก่อนนะเนาะนะก็เห็นได้ยินข่าวว่าบางคนถึงขั้นแบบอุ้มน้องแมวน้องหมา ลงมากันก่อนนะโอเคครับอย่างน้อยคุณก็ปลอดภัยกับน้องแมวน้องหมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะบอกว่า ดูแลตัวเราเองก่อนนะทุกคนนะ ก่อนที่จะไปดูแล สิ่งอื่นใด และที่สำคัญครับอย่าแพนิค เกินไป นะรีบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ คือมันโอเคแหละแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยอะเนาะเออแต่ว่าอย่าถึงขั้นแพนิคจนไม่สนใจผู้คนแล้วก็เหยียบ เออย่ำกันไปชนกันไปอะไรเงี้ยก็ด้วยความเป็นห่วงดูแลตัวเองกันด้วย นะครับอ่ะโอเคก็ใน Morning Talk เช้านี้นะมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะผมค่อนข้างเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าเอ่อจากสถานการณ์ นะแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นในกรุงเทพเลยจริงๆตัวผมเจออย่างนี้มาสองครั้งแล้วนะครับครั้งแรกเจอที่โอซาก้าญี่ปุ่นตอนนั้นไปเที่ยว ก็สั่นเลยนะครับโคงเคงโคงเคงเลย นะแต่ว่าไม่น่ามืดเท่านี้ นะแล้วก็รอบนี้เนี่ยคือรอบที่สอง ที่เจอในชีวิต นะครับโดยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับมันเลยทำให้เกิดเป็นหัวข้อที่ ใครต่อใครหลายคนคิดขึ้นมาแล้วก็หลายคนน่าจะตระหนักในสิ่งนี้ นะครับระหว่างเช่า กับซื้อ แบบไหนจะดีกว่ากัน นะนี่คือหัวข้อที่เราจะมาแชร์กันในวันนี้นะครับโดยต้องย้ำก่อนนะครับไม่ว่าวันนี้เนี่ย status ของคุณคุณจะเป็นคนที่ เช่าอยู่ในสิ่งที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ของคุณบ้านเช่าห้องเช่าคอนโดอะไรทั้งหลายหรือแม้กระทั่งในส่วนของ คุณอาจจะเป็นเจ้าของผ่านการซื้อ นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเอ่ยคอนโดเอ่ยหรือใดๆก็ตามนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีผิดหรือถูก แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์มุมมองของผมให้คุณได้ฟังกันแล้วกันเนาะ เพราะผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนคุณก็อาจจะพอคิดได้แหละว่า เออมันน่าจะต้องไปเวไหนหรือแบบไหนมันน่าจะดีกว่ากัน นะครับ โดยอันดับแรกเนี่ย ระหว่างเช่ากับซื้อเนี่ยถ้าถามว่าอะไรมันดีกว่ากันนะครับ ผมคงไม่ได้ตัดสิน ซะทีเดียว เพราะว่าถ้าพูดถึงการเช่ามันก็ดีหลายๆแง่เนาะ มันก็ดีหลายๆแง่ไม่ว่าจะเรื่องของ cash flow เอ่ยการหมุนเงินเอ่ยสภาพคล่องต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับแล้วหลายต่อหลายครั้งเนี่ยการเช่ามันก็ดีตรงที่ถ้ามันเสียหายอะไรเนี่ยเออคุณก็ไม่ได้จำเป็นต้องรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายหนักๆตรงนั้น นะและที่สำคัญการเช่ามันก็ดีอีกเหมือนกันว่า เวลาที่คุณจะ movement นะแบบย้ายย้ายถิ่นย้ายฐานอะไรเงี้ยมันคล่องตัวกว่านะครับสำหรับเรื่องการเช่าเออแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการเป็นเจ้าของหรือซื้อบางคนก็อาจจะบอกว่าเออการซื้อมันก็ดีนะเพราะว่าเราได้เป็นเจ้าของ เทียบกับมูลค่าที่เราเช่าเนี่ยในแต่ละเดือน พอเราคูณสมมติคุณเช่าสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีคุณเอาค่าเช่า คูณด้วยสิบสองก็เป็นต่อปีแล้วเนาะที่คุณต้องจ่ายไป นะแล้วก็ถ้าคุณคูณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมันก็คือคุณอยู่ระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีคุณเอามาคำนวณเนี่ยบางคนก็รู้สึกว่าเออฉันเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย นะซึ่งการเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเนี่ยมันกลายเป็นว่าฉันได้ที่อยู่อาศัยของฉันได้คอนโดของฉัน เพราะฉะนั้นซื้อก็น่าจะคุ้มกว่าเพราะเราเป็นเจ้าของด้วยแล้วก็สิ่งสิ่งนี้สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกให้กับหลานได้มันก็ไม่ได้ผิดนะถ้าคุณจะคิดอะไรแบบนี้เนาะเออดังนั้นเนี่ยหลายคนโดยเฉพาะในยุคเก่าๆคุณก็อาจจะรู้สึกนะครับว่าถ้างั้นซื้อดีกว่าซึ่งถ้าเกิดฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าถามผมผมก็ยังคงไม่ฟันธงให้เหมือนเดิมเพราะว่าการจะตัดสินใจเช่าหรือซื้อเนี่ยมันไม่ได้มีผิดมีถูก มันขึ้นอยู่กับหนึ่งเป้าหมายของคุณความต้องการของคุณ status ทางการเงินของคุณความเหมาะสมต่างๆที่คุณคิดและความคุ้มค่าด้วยเช่นเดียวกัน เพราะถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณบอกคุณจะซื้อ ถ้าคุณบอกว่าซื้อดีกว่านะคุณบอกคุณจะซื้อแต่คุณไม่ได้อยู่อาศัยอ่ะนานๆคุณเข้าไปอยู่อาศัยทีเช่นบ้านคุณอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยหรือคุณเดินทางไปไปมาต่างประเทศเงี้ย เออซึ่งมันไม่ผิดนะแต่การเดินทางไปต่างประเทศคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศสักประมาณแบบ หกเดือนเก้าเดือนอะไรเงี้ยไปไปมาๆอย่างงี้เนอะแล้วก็กลับมาอยู่ในพื้นที่ของคุณที่คุณได้ซื้อเอาไว้อีก สองสาม เดือนซึ่งมันไม่ผิดแต่มันจะคุ้มไหมอันนี้มันก็แล้วแต่ นะครับมันอยู่ที่มุมมอง บางคนบอกซื้อเก็บไว้อะอย่างน้อยเป็นทรัพย์สินส่งต่อให้ลูกให้หลานก็ไม่ได้ผิดอีกเช่นเดียวกันแต่คุณก็ต้องดูด้วยนะว่าการจะให้ลูกให้หลานเนี่ยมันก็ก็เป็นสิ่งที่ดีวัตถุประสงค์หรือว่าความตั้งใจดี แต่ต้องถามเขาด้วยว่าเขาต้องการหรือเปล่า เพราะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการบ้านก็ได้นะ เขาอาจจะอยากได้คอนโด ก็เป็นไปได้อันนี้มัน แล้วแต่วิธีคิด ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครบอกว่าซื้อดีกว่า ผมก็อยากจะยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งขึ้นมาก็แล้วกันนะครับว่าจะซื้อดีหรือเช่าดีคุณต้องตัดสินใจเองมองหลายๆแง่มองความคุ้มค่ามองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผมแค่อยากบอกคุณว่าจริงๆชีวิตของเราอะทุกวันนี้นะที่คุณใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันเนี่ยปีสองห้าหกแปดเนี่ยเราก็เช่าอยู่นะ คือคนส่วนใหญ่จะคิดว่าการเช่าเนี่ยมันมันนับกันเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ เช่นบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าห้องเช่า หลายคนอาจจะคิดว่ามันคืออสังหาริมทรัพย์อย่างเดียว แต่ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่ฮะ คุณไม่ได้เช่าแค่อสังหาหรอกครับ คุณเช่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว วันนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อน คนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ อ่าเขาก็สร้างธุรกิจขึ้นมานึกออกปะพอเขาสร้างธุรกิจขึ้นมาเนี่ยเขากู้แบงค์นะ แล้วก็ดำเนินกิจการให้มันมีกำไรต่างๆ ให้มันเกิดขึ้น โดยกำไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันก็เกิดจากการที่ลูกค้าเข้าไปซื้อนะ คีย์คือมันคือการเข้าไปซื้อ แต่ลองคิดดีๆนะครับ ที่ว่าซื้อเนี่ย ลูกค้าบางคนอาจจะเข้าไปครั้งเดียว บางคนอาจจะซื้อซ้ำหรือบางทีเขาสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ คุณก็เข้าไปซื้อ เช่นเดียวกันนะ ผมยกตัวอย่างขึ้นมาแล้วกัน สมมุตินะครับ คุณเนี่ยบอกว่าวันนี้คุณอยากกินอาหารญี่ปุ่นร้าน A นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมุติหัวละห้าร้อยบาทพันหนึ่งอะไรก็ว่าไปเนาะคุณก็เข้าไปกินห้าร้อยบาทพันหนึ่งสมเป็นบุฟเฟ่ใช้เวลาอาจจะชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอะไรก็ว่าไปเนาะผมอยากจะบอกว่าไอ้ห้าร้อยบาทหรือพันหนึ่งที่คุณเข้าไปจ่ายคนเดียวเนี่ยมันก็เหมือนค่าเช่าอ่ะเป็นค่าเช่าที่คุณจ่ายให้กับเจ้าของธุรกิจนั้นนะครับในการที่เขาดำเนินธุรกิจ แล้วก็เอาอาหารมาบริการคุณมาเสิร์ฟคุณเนี่ยออกปะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบางคนบอกจริงเหรอจริง สมมุติวันถัดไป คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากกินอาหารญี่ปุ่นอีกเหมือนกัน แต่เป็นอาหารญี่ปุ่นร้าน B ไม่ใช่ร้าน A แล้วนะเออซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็อาจจะคิดคุณห้าร้อยก็เหมือนกันนะครับไอ้ห้าร้อยที่คุณจ่ายเนี่ยมันก็คือค่าเช่าในการใช้สถานที่ในการนั่งกินในการกินอาหารนู่นนี่นั่นนะมันอาจจะดูเหมือนซื้อนะแต่จริงๆมันก็คือเช่าพื้นที่เขานั่นแหละ เช่าเวลาเขานั่นแหละ เช่ากิจการของเขาในช่วงเวลานั้น นั่นเอง พอนึกออกปะเออ หรือวันถัดไป คุณรู้สึกว่าเออคุณไม่อยากกินอาหารญี่ปุ่นแล้ว คุณอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณก็ไปเช่าร้านก๋วยเตี๋ยวอีกนั่นแหละ สั่งเขาสี่สิบห้าสิบหกสิบอะไรก็ว่าไปนะครับ วันถัดไปอาจจะเป็นข้าวอาหารตามสั่งอยากกินกะเพราไข่ดาว คุณก็ไปเช่าเขาอีกเหมือนกัน ผมถึงบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงเนี้ยมันคือการเช่า ทั้งนั้นแหละครับ คุณอย่าคิดว่าคุณแค่เช่าที่อยู่อาศัยหรืออสังหาริมทรัพย์เท่านั้น แต่จริงๆคุณเช่าทั้งชีวิตเลยนะ ในหลายสิ่งหลายสิ่งหลายอย่าง บางคนบอกเอาจริงเหรอ จริง เพราะว่าถ้าเกิดคุณมองว่าไม่เช่าอ่ะ คิดกลับกัน แปลว่าวันนี้สิ่งสิ่งนั้นเป็นต้องเป็นของคุณจริงไหม มันต้องเป็นของคุณนะ ถ้าคุณไม่เช่า เออเหมือนเวลาคุณซื้ออสังหา มันก็เป็นของคุณ ชื่อหลังโฉนดเป็นของคุณชัดเจนนะครับ ไม่ได้ผูกพันแบงก์หรืออะไรใด ๆ ก็ว่าไปก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณจะกู้หรืออะไร มันก็เรื่องของคุณ แต่ประเด็นคือถ้าคุณบอกว่าคุณจะซื้อจริง ๆ แสดงว่าจริงๆอ่ะคุณต้องเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นร้าน A คุณต้องเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นร้าน B คุณต้องเป็นเจ้าของเอ่อก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว หรือคุณอาจจะเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเก็ตปะเนี่ยแสดงว่าคุณซื้อไอสิ่งที่เรากำลังคุยตรงเนี้ยมันคือคุณซื้อฮะไม่ใช่เช่า มันต่างกันนะเว้ยบางคนบอกเอาเหรอเพราะถ้าซื้อเนี่ยแสดงว่ากรรมสิทธิ์มันเป็นของคุณ ชัดเจนนะครับ แล้วคุณจะอยู่กินกี่วันมันก็เรื่องของคุณนะแล้วถ้าเกิดคุณบอกว่าซื้อดีกว่าคำถามคือทำไมคุณไม่ซื้อร้านอาหารญี่ปุ่นมาเป็นของคุณล่ะ เออทำไมคุณไม่ไปเปิดร้านเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณล่ะทำไมคุณไม่เปิดร้านอาหารตามสั่งอ่ะ เออ ให้คุณเป็นเจ้าของกินได้ทุกวันเลย ซึ่งคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วว่า บางทีคุณไม่ได้อยากกินอาหารตามสั่งทุกวัน คุณไม่ได้อยากกินอาหารญี่ปุ่นทุกวัน คุณไม่ได้อยากเป็นแบบเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวทุกวันนึกออกปะมันเบื่อเนี่ยแหละ มันคือคุณก็เลยต้องยอมเช่านึกออกไหมและนั่นมันก็สะท้อนกลับไปถึงอสังหาริมทรัพย์ที่ผมได้พูดก่อนหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกันว่า บางทีการซื้อหรือการเช่าอะไรมันจะดีกว่ากัน มันก็อยู่ที่การประเมินของตัวคุณเองด้วยนะมันไม่ได้มีผิดมีถูก แต่จริงๆชีวิตเรามันก็คือเราก็เช่ามาทั้งหมดนั่นแหละนะครับ แล้วด้วยเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดคุณก็เห็นชัดเจนนะว่า ถ้าคุณซื้อคุณก็อาจจะขยับขยาย move ยากต้องซ่อมแซมมหาศาลเลยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าใครพังอะไรเงี้ยนะเออแต่ว่าต้องซ่อมแซม แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเช่าอย่างเงี้ย อย่างน้อยคุณก็ move ได้ เออคุณก็เปลี่ยนสถานที่ได้ แล้วถ้าเกิดคุณเช่าเนี่ยคุณเช่าแบบชั้นสูงคอนโดเนาะชั้นที่สูงกับชั้นที่ต่ำมันก็มีผลนะ เพราะว่าตอนที่มันแผ่นดินไหวอ่ะเขาก็ไม่แนะนำให้คุณใช้ลิฟต์นึกออกปะเออซึ่งถ้าไม่ได้ใช้ลิฟต์ก็แสดงว่าคุณต้องใช้บันไดหนีไฟ ถ้าใช้บันไดหนีไฟโอ้โหเวลาคุณอยู่ชั้นสูงเนี่ย เหนื่อยนะ หอบแดกเหมือนกันกว่าจะลงมาถึงพื้นนึกออกปะเออแต่ถ้าคุณอยู่ชั้นล่างๆอ่ะโอเคมันมันก็คล่องตัวกว่าอีกเหมือนกันนะแต่บางคนอาจจะบอกว่าวิวมันไม่ได้เนี่ยทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ปัจจัยนะครับคำถามที่สำคัญไปกว่าคือ แล้ววันนี้ล่ะครับ คุณคิดว่าตกลงแล้ว เช่าหรือซื้อแบบไหนมันดีกว่ากันล่ะครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้เลยนะครับ แล้วสำหรับ Morning Talk ในเช้านี้นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้าละกันนะครับ See you บ๊ายบายครับ